วันนี้เราจะมาปาดเจลลงบนผมกันให้ผมเรียบกริบให้ผมแข็งเป็นหินกันเลยค่ะ
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
ทุกคนคะคือไอตาเนี่ยเป็นคนที่มีลูกผมโดเดเยอะมาก เวลาที่ไอตาทำผมไอตาจะต้องมีเจลที่เก็บลูกผมตลอด แล้ววันหนึ่งก็เลยมีความคิดแล้วก็ไปเห็นยูทูบเบอร์ฝรั่งคนหนึ่งทำแล้วแบบเฮ้ยตลกดีเขาก็จะใช้เจลยี่ห้ออะไรที่บ้านเขามี แต่บ้านเราพอมันนึก
Okay.
เราไปเอาเป็นเจลที่เราเคยใช้ตอนเด็กๆ แบบว่างานกีฬาสีตอนเด็กได้เต้นบนเวทีแล้วคุณครูจะชอบใช้เจลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สีฟ้ากับสีแดงเนี่ยนะคะ ไม่ได้ต่างกันมากต่างกันแค่สี ใครชอบสีไหนก็ซื้อสีนั้นนะคะ เป็นสูตรเดียวกันวันนี้ก็เลยได้มาเดี๋ยวเราจะมาลองทาเจลตัวนี้กันนะคะ คือผมไอตาเนี่ยมันจะยาวลงมาหน่อย อาจจะทาไม่จนถึงปลายผมไม่งั้นหลังไอตามันจะไปด้วย แต่ทีเนี้ยเราจะไม่สามารถแบบโป๊บเข้ามาอย่างนี้ได้ ถ้าเราโป๊บเข้ามาอย่างนี้ ผมข้างล่างจะไม่ได้รับการทั่วถึง จะเหมือนเวลาที่รัฐบาลแจกคนละ สองพัน แล้วไม่ได้รับทุกคน ก่อนอื่นไอตาจัดแต่งนะคะ ให้เขาเป็นชั้นขึ้นมาก่อน ข้างบนขึ้นไปเก็บก่อน รอแป๊บนึงนะ
Okay.
เดี๋ยวหนูได้เจลนะคะ อ่ะ ทีนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มาไอตาจะใช้อันสีแดงเพราะอะไรคะ เพราะมันสวยดี และน้องก็เด้งดึงดึง กลิ่นนี่คือแบบดมแล้วแบบ nostalgia มากแบบว่าเดจาวูเหมือนตอนเด็กๆ สีสวยมาก ถ้าไปวางบนจานนี่นึกว่าขนมนะเนี่ย เราจะเริ่มจากชั้นแรกก่อนนะคะหุยเย็นหัว คือกลิ่นนะเขาทำออกมาให้มันเป็นกลิ่นแบบหอมๆแหละ แต่ว่าพอมันกระปุกใหญ่พอเราควักออกมาเยอะอะมันมันกลายเป็นกลิ่นเหม็นอะเฮ้ยรู้สึกแบบเป็นความรู้สึกเย็นๆหัวเหมือนเวลาเราไปทำสีผมที่ร้านนะคะ อันนี้เดี๋ยวไอตาจะลูบให้มันติดท้ายทอยไปเลยแต่อยากจะให้เหมือนเวลาเราทำผมแบบหวีเปียกอะทุกคน แต่หวีเปียกเขาจะไม่ได้เรียบขนาดนั้น แต่เราอยากอยากจะให้มันเรียบๆเขาบอกว่าเจลตัวนี้เนี่ยเป็นสูตรที่แบบแข็งโป๊ตอนนี้ยังไม่แข็งนะ เดี๋ยวลองดู อยากรู้ว่ามันจะแข็งแบบเป็นหินไหม เอาชั้นแล้วไม่หนามากนะคะ เพราะว่าถ้าหนามากเดี๋ยวมันจะไม่ได้เจลในทุกๆชั้น เดี๋ยวผมเราจะไม่เรียบ วีน่ากลัวว่ะเสียวมากเสียวดิฉันก็เสียวเหมือนกันค่ะ ว่าจะโดนจริง เก็บหูนะคะ หูนะคะ ไม่ใช่อย่างอื่นอ่ะ จัดทรงน้องนิดนึง ข้างหลังเนี่ยก็อาจจะไม่เห็นเนาะ ไม่เป็นไรเพราะเรามีกล้องเดียว แต่ถ้าใครอยากให้มีสองกล้องก็ยังไงก็โดเนทเงินเข้ามาได้ ก่อนที่เราจะเอาเจลปาดเราต้องเอาหวีหวีก่อนเนาะ เพราะไม่งั้นเราจะปาดไปโดยที่ผมมันไม่เรียบอะเดี๋ยวมันจะไม่เรียบ แต่ว่าผมแบบว่าปาดเจลแบบเนี้ย ถ้าใครผมสั้นช่วงต้นคอทำมันน่าจะสวยมาก
Stop, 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 stop.
เดี๋ยว เปียกจริง หวีเปียกจริง ไม่ใช่เปียกเวอร์ชันธรรมดา หวีเปียกเวอร์ชันสงกรานต์เลยค่ะ ทีนี้แหละเป็นทรงที่จะมาดูว่าเราจะรอดไม่รอด ถ้าหัวลีบแล้วยังสวยอะแปลว่าหน้าเราสวยจริงๆแล้วแหละ เคยมีความคิดอยากโกนหัวด้วยนะวุ่นวายวะชีวิตกูแม่งทำไมต้องแบบมาทำผมอะไรนักหนา โกนโกนแม่งคือถ้าเกิดกูสวยอะโกนหัวก็สวยอยู่ดีปะ แต่คิดแล้วถ้ากูไม่สวยล่ะ เราจะเอาเป็นอย่างนี้หรือว่าอย่างนี้ดีเพื่อนๆ เอาสองทรงเลยก็ได้ ทรงแรกเราเป็นปาดไปก่อน ปาดขึ้นก่อน อุ้ยเริ่มหวีไม่ได้แล้วนะเนี่ย เริ่มเหนียวเริ่มหวีไม่ได้แล้ว ว้าว ว่าไงจ๊ะน้องสาวจะไปไหนเดี๋ยวพี่ขับมอเตอร์ไซค์ไปส่ง
ขี่เป็นไหม
ไม่เป็น มันดีนะ มันสวยอะ
เธอลุคนางแบบมากเลยอะลุคแฟชั่น
จริงแต่มันเนี่ยตรงนี้มันยังไม่ค่อยอยู่อะคือนี่รู้สึกว่าพวกนางแบบที่เขาหวีเปียกแล้วสวยอะคือเขายีข้างใน แล้วเขาก็ค่อยเปียกข้างนอก เนี่ยพออันเนี้ยเปียกปุ๊บหัวลู่เลย เพราะว่านี่เป็นคนไม่มีขมับเห็นไหมขมับหาย แล้วก็มามีโหนกหัวตรงนี้อีกทีนึง แล้วนี่ก็มีอะไรโหนกอ๋อไม่ใช่บางทีอย่างไงตา คนที่ไรผมมันไม่ได้สวยเปิดหน้าผากปุ๊บมันไม่เป๊ะใช่ไหม แต่การทำรูปผมคือเป็นการหลอกให้คนไม่สนใจเรื่องไรผม ซึ่งปกติเขาจะใช้แบบ อันนี้เป็นแปรงที่เอาไว้ปัดคิ้ว จิ้มตัวเจลเนี่ยนะคะ จิ้มจิ้มจิ้มนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก อ่า ทุกคนคะไอตาเอานี่มาค่ะ กากเพชร ดาวดาวใดๆไอตามีทั้งสีชมพูขาว นี่เป็นสีแบบเหลือบๆนะคะ ตัวนี้เป็นสีขาวเลย มันน่าจะเก๋นะคะ เอาเป็นสีนี้ดีกว่า มันเป็นสีแบบชมพูออกขาว มันน่าจะเล่นไฟแล้วก็มีความเหลือบๆเลื่อมๆดีนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเวลาช่างทำผมเขาทำมาเขาใช้ยังไง เขาใช้ป้ายๆโรยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ชอบมาก คือคิดมานานแล้วว่าอยากทำผมที่มันแบบมี glitter โรยหัว แต่ก็ไม่เคยได้ทำสักที เพราะรู้สึกว่า ล้างยาก งานซักล้างเนี่ยเรื่องใหญ่เลย ซึ่งวันนี้ถามว่าจะซักล้างง่ายกว่าไหม ก็ไม่ แต่ว่าพอทำทำให้รู้ว่าเวลาเราทำแบบนี้เราต้องใช้ glitter ที่มันมีสีหน่อย เพราะว่าถ้ามันเป็นสีขาวๆอ่ะ มันแบบต่อให้มันมีประกายอ่ะ มันดูโดยรวมแล้วมันเป็นขาวๆ มันดูเหมือนแบบเหมือนอะไรติดหัว ผมเริ่มเริ่มแข็ง ไม่ใช่แค่เย็นอย่างเดียว ไม่ใช่แค่เหนียว แต่เริ่มแข็งแล้วค่ะ เริ่มแข็งจริงๆแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดู finish look ของวันนี้กันค่ะ ถ้าเราทาเจลเยอะหรือว่าแบบไปถ่ายงานอัดสเปรย์มาเยอะอะไรอย่างเงี้ย ผมมันจะแข็งมากนะคะ เทคนิคส่วนตัวของตาคือตาจะเอา conditioner ลงก่อนในบริเวณที่ผมมันแข็งๆ อาจจะไม่ต้องลงทั้งหัวก็ได้นะคะ ถ้าบางคนรู้สึกว่าฉันไม่อยากใช้มันไม่ให้มันเปลืองอะวันนี้ตาใช้ตัวนี้เลยแชมพูเคราตินอันดับหนึ่งของ TRESemmé นะคะ TRESemmé Keratin Smooth นะคะ ตัวนี้เนี่ยปรับสูตรใหม่มาพร้อมกับ molecular keratin ค่ะ ซึ่งเป็นเคราตินขนาดเล็กจิ๋วเล็กลงกว่าสูตรเก่านะคะ ซึมลึกถึง สิบ ชั้นผมเลยทีเดียว ไอตาเนี่ยใช้ทั้งแชมพูแล้วก็ conditioner ของเขาเลย เนื้อแชมพูเนี่ยเข้มข้นมีกลิ่นหอมมันอ่อนเวลาสระแล้วผ่อนคลายมากๆ ส่วน conditioner นะคะชโลมทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็ล้างออก ช่วยบำรุงให้ผมนุ่มลื่น ฟื้นฟูเส้นผมสวยเป๊ะเงาวาวสวยกริบระดับ High Definition รับรองว่าซูมดูแค่ไหนก็ไม่มีผมชี้ฟูออกมาสักเส้น ทุกคนค่ะไปสระ ฝนตก คืออันนี้ดิฉันทำอะไรผิดผีหรือเปล่าคะ สระผมอะไรเรียบร้อยนะคะม้วนลอนนิดหน่อยดิฉันเป็นคนชอบผมแบบลอนๆนิดหน่อยสวยมากรู้ความผมเงาอย่างที่บอก เทรซาเม่เคราตินเขาปังจริง ผมเนี่ยนะนุ่มสวยเงาวาวกริบเป๊ะ เอช ดี มากๆ ต้องยกให้ เทรซาเม่เคราติน Smooth สูตรใหม่เลยนะคะ บำรุงเต็มสิบผมเนี่ยกริบ เอช ดี เลยอะเหมือนไปบำรุงที่ซาลอนเลยนะ ผมดีมากเลยอะเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยนะคะ แต่ก็มาทำ challenge สนุกสนุกอยู่บ้านช่วงนี้ก็หาอะไรทำสนุกสนุกกันนะจ๊ะ ถ้าเกิดใครมีไอเดียอะไรอยากให้ตาทำ challenge อะไรอีก คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ บอกกันได้เลยนะคะ เผื่อว่ามาทำสนุกสนุกสร้างความบันเทิงให้กับเพื่อนๆกันช่วงนี้ก็เป็นกำลังใจให้แก่กันนะคะ เออ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กด subscribe กดสั่นกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดการติดตามต่างๆสำหรับวันนี้ดิฉันหญิงสาวผู้มากับฝนก็ไปแล้วละกัน บ๊ายบาย
So can I get some closure? Stay right
เดี๋ยวไปดูว่าไอตาหัวโล้นเป็นไง เดี๋ยวเอาที่ถ่ายใน TikTok ให้ดูค่ะ
เออ สรุปคนเมนว่าก็สวยดีนะคะ โกนเลยค่ะ ไม่เอานะ อย่าหาทำนะ